แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกร บางสมัยศัตรูจูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าเลือดไม้มุ่งผดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคีรวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองงาม สถาปนาสยามให้เทิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระ ณ แดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยอมมวยด้วยพยายาม ปราบเสียน้ำให้พินาศชาติมา แม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ ยังก็กลับคมคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบ ย่ำขยำขยี้ ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกันจนวันตาย จะสิ้นชีพไว้ชีพให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จะมาเล่าข่าวให้ฟังนะคะ รปภ.วิ่งข้ามถนนไปช่วยกระบะที่ชนตอม่อ ถูกเก๋งพุ่งชนดับคาที่ เมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงได้รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุรถเก๋งชนรปภ.วิ่งข้ามถนนเสียชีวิต ขณะจะมาช่วยรถกระบะชนตอม่อสะพานลอยคนข้ามถนน บริเวณถนนพหลโยธิน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จึงไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร แพทย์นิติเวช และเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย ทราบชื่อว่า นายกำพล บัวเทศ อายุ 52 ปี จังหวัดนครสวรรค์ สภาพศพนอนเสียชีวิตอยู่เลนขวาช่องเลนทางด่วน ห่างออกไปประมาณ 50 เมตร พบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าแจ๊สหมายเลขทะเบียน กรุงเทพมหานคร จอดอยู่เลนซ้ายสภาพรถกระจกด้านหน้าแตกเป็นรู โดยมีนายศตวรรษ อายุ 32 ปี เป็นคนขับและยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากการสอบถามนายศตวรรษ อายุ 32 ปี คนขับรถเก๋งบอกว่าตนเองมาจากกรุงเทพมหานคร และกำลังจะกลับบ้านที่สระบุรี เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ มองไม่เห็นคนวิ่งข้ามถนนจึงทำให้ชนเข้าอย่างจัง ใกล้กันนั้นพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าหมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานคร ซึ่งบรรทุกเหล็กมาเต็มคันรถเสียหลักชนกับเสาตอม่อสะพานคนข้ามถนนได้รับความเสียหาย โดยมีนายนพรัตน์อายุ 35 ปีเป็นคนขับ และบอกว่าตนเองลากเหล็กแบบมาจากจังหวัดนครราชสีมากำลังไปส่งที่เพชรเกษม 91 เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ เสียหลักชนเสาตอม่อสะพานลอย ซึ่งผู้เป็นรปภ.ที่อยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุ บอกว่าจะมา แต่ก็มาถูกชนเสียชีวิตก่อน ตอนที่ชนนั้นตนเองมองไม่เห็น หลังจากที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน และจะสืบสวนสอบสวนอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไป แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกร บางสมัยศัตรูจูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าเลยเลือดไม้มุ่งผดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคีรวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองนาม สถาปนาสยามให้เทิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระ ณ แดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยอมมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้พินาศชาติมา แม้ถึงภัยให้ด้อยจนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่นนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบย่ำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกันจนวันตาย จะสิ้นชีพไว้ชีพให้ลือลั่น ว่าเรานั้นรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื้อชายชโย